โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาครับ
ค่ะ คุณสมพงษ์ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับได้ยิน
ค่ะ ในตอนนี้นะคะ ในระบบของตำรวจจราจรแจ้งว่าคุณได้เข้าตามพรบจราจรได้ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดรถคันเกิดเหตุนะคะ เป็นรถเก๋งฮอนด้าซีวิคสีขาวป้ายทะเบียนขอไข่8036ค่ะทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบป้ายทะเบียนรถคันเกิดเหตุทราบว่าคุณได้ทำสัญญาเช่ารถกับบริษัทเต้นรถ KKY สาขาภูเก็ตนะคะทำไมคุณถึงยังไม่ไปชำระค่าปรับคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถฮอนด้าเหรอ
รถเก๋งฮอนด้าซีวิคสีขาวค่ะป้ายทะเบียนขอไข่8036ค่ะ
8036
ค่ะ
เอ้ยผมทำธุรกิจรถเช่าอยู่นะผมไม่แน่ใจอะว่ายังไงอะเพราะรถผมมันหลายคันไง เออผมต้องทำยังไงตอนนี้ผมต้องทำยังไงครับผมต้องทำยังไงครับ
อ่า ทำธุรกิจ
เดี๋ยวผมขอผมให้เลขาผมให้เลขาผมตรวจสอบก่อนได้ไหม
ก็ อ่า
ว่าใคร
ได้ค่ะอันนี้คือ
วันที่เท่าไหร่นะวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ 28 มีนาคมค่ะ 2565
สม2565ใช่ไหมอ๋อชื่อผมของคุณสุนทรนครไทยสงฆ์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ทำการเช่ารถกับบริษัทเต็นท์รถ KKY สาขาภูเก็ตนะคะ
อืม เดี๋ยวผมเช็คก่อนผมเช็คก่อนวันนี้ผมทำธุรกิจรถเช่าหลายที่ไงทั้งเชียงใหม่ภูเก็ตพัทยาผมก็มีไง
อ๋อค่ะเช็คแล้วก็
ค่าปรับเท่าไหร่ค่าปรับเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้นะคะในระบบของในดูในข้อมูลของคุณนะคะคุณไม่ได้กระทำความผิดพรบจราจรอย่างเดียวนะคะคุณยังได้ฝ่าด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะคะ ซึ่งมีความผิดพรบมาตรา
โอ้โห
138 มีโทษจำคุก 2-5 ปีปรับ 10,000 บาทค่ะหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
โอ้โหเฮียใครวะแม่งเช่ารถไปแล้วมันทำอย่างนี้มัน
อ่า
ปวดหัวเลยวะ
ค่ะตอนนี้ควรจะตรวจสอบใช่ไหมคะ
ไม่ไม่แล้วผมแล้วเหตุเกิดเหตุที่พื้นที่ไหนนะ
ที่สภอวิชิตที่ภูเก็ตนะคะ
วิชิตที่ภูเก็ตใช่ไหม อ๋อโอเคได้ได้เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพอจะรู้จักคนอยู่ที่สภนั้นอยู่เดี๋ยวผมโทรหาไอ้ ผู้กำกับโต้งกัน
ค่ะ
ผู้กำกับโต้งอยู่ไหมครับที่สภอันนี้ได้อยู่ที่สภนั้นเลยไหมฮะ
ดิฉันไม่ได้อยู่ที่สภอวิชิตนะคะดิฉันอยู่ที่จราจรกลางวิภาวดีรังสิตนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นส่วนกลางที่วิภาวดีรังสิตใช่ไหม
ค่ะ
โอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวผม ต้องไปเสียค่าปรับที่ไหนที่วิภาวดีรังสิตหรือผมต้องไปเสียค่าปรับที่ภูเก็ต
ที่ภูเก็ตก็ได้ค่ะถ้าคุณไม่สะดวก
อืมผมตอนเนี้ยเอาตอนจริงจริง
ตอนนี้คุณ
ตอนเนี้ยจริงๆเลยนะตอนเนี้ยผมอยู่ที่ปอยเปตอะเดี๋ยวผมพอดีผม มาคาสิโนที่ปอยเปตอะผมต้องทำยังไงผมจะให้เลขาผมติดต่อคุณได้ยังไง หรือผมต้องไปจ่ายยังไงผม
ค่ะเดี๋ยว
โอ้ผมแล้วนี่ผม
ค่ะถ้าคุณไม่สะดวกเดี๋ยวดิฉันจะให้เบอร์ติดต่อนะคะ
ไม่ แล้วแล้ว แล้วอย่างเงี้ยผมจะข้ามแดนกลับมาได้ไหมผมติดคดีแบบนี้มันโอ้ตายแล้วตาย ยังไงวะเนี่ยเงินโอ้
ค่ะคุณ
โอ้ตายแล้ว
ค่ะคุณก็ไปจ่ายค่าปรับได้นะคะเดี๋ยวดิฉันให้เบอร์ติดต่อนะคะ
เบอร์ติดต่อเบอร์ใครครับ
ค่ะ02515
02เดี๋ยวสักครู่นะครับ02515ครับ
3151
3151 02515 3151นะครับโอเคอันต้องต่อสาย
ใช่ค่ะ
อะไรยังไงใครไหมครับ
ค่ะคุณก็โทรไปเบอร์นี้นะคะแล้วก็ไปจ่ายชำระค่าปรับได้เลยค่ะ
ชำระค่าปรับได้เลยนะครับผมโอ้เอาแล้วผมไปชำระนี่
ค่ะ
ผมต้องไปแจ้งยังไงอะครับแจ้งชื่อผมหรือว่าแจ้งทะเบียนรถหรือมีเลขหมายใบสั่งอะไรยังไงไหมครับผมจะได้ไปผม
ทางเราส่งไปให้แล้วนะคะคุณยังไม่ได้รับหรอคะ
ผมตอนนี้ผมอยู่ปอยเปตผมไม่ได้อยู่บ้านไงผมไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้อยู่ตามที่อยู่ไง พอดีผม
ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะให้ ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะให้เลขใบสั่งเลขที่ใบสั่งนะคะ
โอ้ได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 ้ครับ
026
026ครับ
5122
5122
177650
177650โอเคเป็นใบสั่งลงวันที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ อะไรนะคะ
เป็นใบสั่งลงวันที่เท่าไหร่ครับผมตื่นเต้นไปหมดแล้วผมกลัวผมกลับบ้านไม่ได้
ไม่กลับได้ค่ะแล้วฉบับที่ตช
ต่อช
0017
0017
ชอชิงและขอไข่
ชอชิงและขอไข่
413ค่ะ
413นะ
แล้วก็คุณติดต่อไปแล้วก็ไปให้เขากดหมายเลขใบสั่งนะคะแล้วก็คุณก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่อีกรอบนะคะ
อ๋อได้แล้วมันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหมผมสามารถโอนไปให้ใครยังไงที่ไหนช่วยชำระแทนได้ไหมหรือยังไง
ค่ะ คุณก็ติดต่อไปที่ฉันให้เบอร์เมื่อกี้นะคะคุณก็ไปสอบถามเลขหมายเลขบัญชีของเขานะคะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงผมอ่ะ โอ้ยเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่ขอเบอร์โทรซ้ำอีกทีนึงหน่อยได้ไหมครับ
02515
เดี๋ยวปากกาก็ไม่ออกอืม 02515ครับ
3151ค่ะ
3151
ตรงนี้
ผมต้องติดต่อใครอะครับ
เดี๋ยวดิฉันจะสอบถามอีกครั้งนะคะ ตรงนี้คุณเป็นคนขับรถหรือมีคนเช่าไปยังไงคะ
เป็นมีคนเช่าพอดีผมทำธุรกิจรถเช่าอยู่เชียงใหม่ภูเก็ตแล้วก็พัทยาผมจำไม่ได้ว่ามันคันไหนบ้างไงเพราะว่าผมมีอยู่ ที่ภูเก็ตอะผมมี
เพราะว่าอันนี้
ภูเก็ตผมมีอยู่20 คันไง ผมจำทะเบียนรถไม่ได้ทั้งหมดไง
เพราะว่าอันนี้คืออ๋อ คุณเช่าอยู่ใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้คนเช่าผม
คุณทำการเช่ารถอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ผมเป็นคนให้เช่ารถผมมีอยู่ภูเก็ต20 คันอยู่
คุณเป็นคนให้
เป็นผู้
เช่ารถเหรอคะแต่อันนี้คือทางเราอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่
แต่อันนี้คือทางเราทราบว่าคุณได้ทำสัญญาเช่ารถนะคะคุณไปเช่ารถกับบริษัทเต็นท์รถกิจเชียงรายสาขาภูเก็ตนะคะไม่ใช่คุณให้คนอื่นเช่าแต่เป็นคุณเองที่เป็นทำการเช่านะคะ
เหรอผมเป็นคนทำการเช่า ฮอนด้า
ใช่ค่ะเป็นคน ค่ะ Honda Civic สีขาวนะคะ
ปกติผมไม่เคยเช่ารถญี่ปุ่นใช้นะผมใช้แต่ซุปเปอร์คาร์นะ อ่ะ
แล้วทำไมระบบถึงขึ้นเป็นชื่อของคุณได้ยังไงคะถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้เช่า
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพวกคุณถึงโทรมาหาผมเนี่ยผมก็งงมากเลยเนี่ย คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใครเนี่ย
คุณบอกว่าคุณไม่ได้ทำการเช่าใช่ไหมคะ
ใช่คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใครเนี่ย
ดิฉันไม่ทราบนะคะเพราะว่าดิฉันเป็นฝ่ายตรวจสอบแล้วก็ฝ่ายแจ้งข้อมูลตรงนี้ให้คุณนะคะ
ผมเนี่ย ผมเนี่ยสมพงษ์นครไทยสงฆ์ผมเป็นประธานบริษัท ผมเป็นประธานบริษัท
อัน
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะไม่ใช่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 
ค่ะอันนี้ดิฉันก็ไม่ทราบนะคะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นประธานบริษัทแล้วผมเป็นพันตำรวจโทสุรัตน์เออใช่ใช่ผมจำได้ผมเป็นพันตำรวจโทสุรัตน์ ไม่น่าพลาดเลยว่าไม่น่าจำตำแหน่งนี้ เมื่อก่อนเป็นพันตำรวจโทสุรัตน์เมื่อก่อนผมเป็นพันตำรวจโทสุรัตน์เออใช่ใช่
ตรงนี้ แล้ว แล้วตอนนี้เป็นอะไรคะ
ตอนนี้เป็นอะไรเหรอเป็นคนปั่นประสาทคุณอยู่ไงเฮ้ยไม่เอาอย่ามาโทรมาอย่างนี้ดิเราไปหาอาชีพพอบอกเป็นพันตำรวจโทสุรัตน์วางสายเฉย <laughs> โอ้โห โอเคครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ โทรมาทุกวัน